สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ภาพนี้ยายย่างยืดเส้นยืดสาย ทั้งคลิปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เด้อจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจังหวัดอื่นนั่นแหละเขาเจ้าเบิ่ง เฮากดไปเพิ่นก็กดมาหมู่นะ อันคนบ่มักบ่ว่าแล้ว เห็นโปรไฟล์ซื่อๆกะ เอ้ย ยายอันนี้เป็นตาซังคือว่าแหละ บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง หมู่ยายเยอะแยะอยู่แถวขอนแก่นอุดร ยายถ่ายรูปให้ AI ตัดสิน ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นตัดสินนะจ๊ะ ใครชอบก็ดู บ่ดูก็ได้แค่กดไลค์กดแชร์ก็พอแล้วพี่น้อง ทำคลิปให้ AI ตัดสินนะจ้า ไม่ให้ใครคนอื่นมารังเกียจยาย จักหน่อยก็เว้าคืออันยายอันนั้นแหละเนาะ ลาวเฮ็ดคลิปด่าคน โอ้ สะใจเด้ ไผบ่มักกะ ไผบ่มัก ไผมาคอมเมนต์ลาว โอ้ย ลาวด่ายายพังนี่ โอ้ย สะใจแทนลาว อันเปรียบเทียบแต่คนบ่มักอะนะ คนซังอะนะ คนซังเจ้าของอะนะ เห็นโปรไฟล์เขาก็เลื่อนหนีแล้ว เขาบ่เบิ่งซ้ำ ฟัง อย่าว่าแต่โปรไฟล์เลย เสียงเขาก็ยังบ่อยากฟัง คันก็ได้ซังละ พี่น้องเอ้ย แต่ยายบ่ได้งึดเด้อ ยายเฮ็ดคลิปให้อัน AI ฟัง AI ตัดสินนะจ๊ะ AI ก็ย่องยายมาอยู่ได้ เยี่ยมมากเด้อ เฮ็ดคลิป บ่ได้ว่าได้อัน โอ้ย แนวนั้นแนวนี้ ย่อง ย่องแท้ เฮ็ดคลิปต้นฉบับ รักษาต้นฉบับไว้ให้ดีนะ คุณสำลี คุณได้เพิ่นย่องมานะ คลิปคุณเยี่ยมมาก คุณได้ ยายเข้าไปอ่านอยู่ ข้อมูลเชิงลึกเหลียวพี่น้อง ไผเฮ็ดคลิปก็ต้องการเงินในอากาศทั้งนั้นเนาะจ้าเพื่อนๆ บ่ได้ให้ผู้ใดมาอันแบบว่าเว้ากระแนะกระแหนใส่นะ บ่มักก็แค่เลื่อนผ่าน ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน เพื่อนยายเยอะแยะแถวอุดรขอนแก่น แถวในเมืองนครพนมก็มี มีทุกที่เลยปะ เขามาลั่นกดเป็นหมู่ยายเนาะ ยายก็รับเอา เอาหมู่ตั้ง 4-5 พันคนแล้วเนาะ หมู่หลายปานนี้ ก็เฮ็ดคลิปเปิดโหมดมืออาชีพมาต้องการเงินในอากาศนะจ๊ะเพื่อนๆ ไม่ให้ต้องการคนมาบี้ซบบี้คางใส่เด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่มักก็เลื่อนผ่าน บ่ต้องเลื่อนนะ บ่ต้องเข้ามาเล่นเลยนะในเฟซบุ๊กนี่ มันจังบ่เห็น ผู้ไปเล่นอันผู้ ไปเล่นฟังเพลงมันจังบ่ได้เห็นคนเฮ็ดคลิป คนเฮ็ดคลิปล่ะ มันก็บ่เห็นหรอกว่าบ่ได้เป็นหมู่กัน แต่เป็นหมู่แต่แท้อันก็ยังลบออกได้ยาย เพราะยายบ่มักเลย ลบทิ้ง พูนได้ไปรับหมู่พูน จังหวัดอื่นพูนนะ ที่เขาบ่จัก ที่เขาอันกดไลค์กดแชร์คู่มื้อนะ กดคอมเมนต์ให้คู่มื้อ คู่มื้อต่างคนต่างกดให้กัน กับดันกันไปเนาะ หาเงินเลย เจ้าสิมากระแนะกระแหนใส่บ่ได้แหละ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เจ้าเบิ่ง เฮ็ดคลิปให้ AI เบิ่งเนาะ คลิปนี้พอส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หน่อยจ้า สวัสดีจ้า